ก็สวัสดีนะครับไปยังผู้ติดตามนะครับช่อง Channel YouTube ดูบอลคลับนะครับแล้วก็สวัสดีไปยังผู้ติดตามนะครับแฟนเพจดูบอลคลับกันด้วยนะครับสำหรับ part นี้นะครับเราก็จะมีฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับมาแนะนำให้ท่านนะครับห้าคู่เช่นเคย เดี๋ยวเราไปรับฟังรับชมกันนะครับว่าจะมีคู่ไหนนะครับที่น่าเล่นน่าฟังน่าชมกันบ้างนะครับ สำหรับบอลคู่วันนี้นะครับก็จะเป็นจากลีกพรีเมียร์ลีกทั้งหมดอยู่ห้าคู่เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามนะครับว่ามีคู่ไหนกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลนะครับก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ไปที่ แอทโปรทีมแปดแปด นะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ทางเราขึ้นให้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคู่ที่หนึ่งนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจอกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ส่วนสนามที่จะใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามเอติฮัดสเตเดียมนะครับ การเจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่สามารถเอาชนะทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ ส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้ของทั้งสองทีมนะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่สองลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สิบสามนัดนะครับชนะไปสิบเสมอสองแพ้หนึ่งได้มาสามสิบเก้านะครับแล้วก็เสียสิบสองแต้มรวมตอนนี้ก็อยู่ที่สามสิบสอง ส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่สิบเอ็ดของลีกนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สิบสี่นัดนะครับชนะไปสามเสมอเจ็ดแพ้สี่ได้มายี่สิบเอ็ดแล้วก็เสียยี่สิบสี่นะครับตอนนี้แต้มรวมอยู่ที่สิบหกแต้ม ผลงานการเจอกันนัดล่าสุดนะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านเชลซีไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์นะครับแล้วก็ผลงานห้านัดที่ผ่านมาก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับเป็นการชนะไปสี่แล้วก็เสมอหนึ่ง ส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้ดวลลูกโทษนะครับให้กับทางด้านจิลลิงแฮมไปด้วยสกอร์หกต่อห้านะครับแล้วก็ผลงานที่มันผ่านมานะครับก็บอกเลยว่าไม่มีชนะเลยนะครับส่วนมากเป็นเสมอแล้วก็แพ้นะครับผม สำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านคลายวอลเกอร์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียวส่วนการจัดทัพก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สามนะครับโดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นเอลิชอนนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นจอห์นสโตนนะครับกับลูเบนดิอัสแล้วก็ไอเมริกลาปอตและชาวคานเซโลนะครับผม ส่วนทางด้านเควินเดอบรอยนะครับกับโรลิโกเอนาเดสนะครับแล้วก็อิลกรายคุนโดการนะครับคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางและตำแหน่งสามกองหน้านะครับก็จะเป็นเบรนาโดชิวานะครับกับเออร์ลิงฮาลัมและก็ฟิลโฟเดนลงทำหน้าที่จบสกอร์ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนของทางด้านโทมัสแฟรงก์ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านโทมัสตาโคซากับคริสโตเฟอร์อาเยอะแล้วก็ปอนตุสเยนสันนะครับแล้วก็ชาลีกูดและคนสุดท้ายคืออารอนฮิวกี้นะครับที่มีอาการบาดเจ็บและยังรวมถึงทางด้านเซบาสเตียนฮาเลอร์นะครับที่มีอาการป่วยส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นดาบิดรายานะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นแม็กลาสมูเซนกับเบนมีแล้วก็อีธานพินน็อกและลิโก้เฮนรี่ลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านมาทิอัสเยนเซนกับแฟรงค์ออนเยกาและจอร์จดาชิวาคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลาง และส่วนตำแหน่ง สาม กองหน้านะครับก็จะเป็นมิยองเอมโบโมกับอีวานโตนี่แล้วก็คีนลูอิสพอตเตอร์นะครับลงทำหน้าที่จบสกอร์ สำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตอนนี้ก็เป็นรองจ่าฝูงนะครับแล้วก็ฟอร์มล่าสุดก็เพิ่งอัดทางด้านเชลซีนะครับในเกมคาราบาวครับไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ผ่านเข้ารอบได้สำเร็จนะครับและในขณะที่ผลงานเกมในลีกของพวกเขานะครับชนะมาหกนะครับจากเจ็ดเกมหลังสุดและหากนับเฉพาะเกมในบ้านทุกรายการนะครับก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่คว้าชัยมา สิบหก นัดติดต่อกันนะครับชนิดที่เกมรุกไม่มีนัดไหนนะครับที่ยิงต่ำกว่า สอง เม็ดนะครับส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็เพิ่งแพ้จุดโทษให้กับทางด้านจูริงแฮมนะครับแล้วก็ตกรอบคาราบาวครับนะครับและในขณะที่ผลงานนะครับในลีกก็ไม่ชนะมาสี่นัดติดต่อกันนะครับโดยเฉพาะเกมนอกรังนะครับก็ยังไม่เคยชนะใครมองแล้วด้วยขุมกำลังนะครับมองว่าทางด้านเจ้าบ้านที่เหนือกว่าทีมเยือนเชื่อว่าเกมนี้นะครับยิงทะลุเลทแน่นอนสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต่อสองลูกครึ่งนะครับสำหรับคู่นี้ผมฟันธงอยู่ต่อทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะสามต่อศูนย์กินนิ่ม เรามาต่อกันคู่ที่สองนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่ลิเวอร์พูลเจอกับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตรงนะครับส่วนสนามที่ใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามแอนฟิลด์ การเจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านลิเวอร์พูลนะครับที่เอาชนะไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้นะครับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับก็อยู่อันดับที่แปดลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สิบสามนัดนะครับชนะไปห้าเสมอสี่แพ้สี่ได้มายี่สิบห้าเสียสิบหกนะครับแต้มรวมตอนนี้อยู่ที่สิบเก้า ส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่สิบแปดนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สิบสี่นัดนะครับชนะไปสามเสมอสามแพ้แปดนะครับได้มาสิบสองเสียยี่สิบสี่แต้มรวมตอนนี้ก็อยู่ที่สิบสองแต้ม สำหรับผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดทางด้านลิเวอร์พูลนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะจุดโทษนะครับกับทางด้านดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับไปด้วยสกอร์สามต่อสองนะครับแล้วก็ผลงานในลีกนะครับห้านัดที่ผ่านมาก็ชนะไปสามแล้วก็แพ้สองนะครับผม ส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับผลงานเกมล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะจุดโทษนะครับทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์ไปด้วยสกอร์หกต่อห้านะครับผมแล้วก็ผลงานในลีกนะครับห้านัดที่ผ่านมาก็ชนะไปหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับผม สำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านเจอร์เกนคล็อปก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านอาตูกับหลุยส์ดิอัสแล้วครับแล้วก็เดียโกโซตาที่มีอาการบาดเจ็บส่วนการจะทัพก็น่าจะคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นอลิชงเบเกอร์ลงทำหน้าที่เฝ้าเสานะครับและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาโนนะครับกับอิบราฮิมโกนาเต้แล้วก็เฟอร์กินฟันไดนะครับแล้วก็แอนดูโรเบสันนะครับลงทำหน้าที่แล้วก็จะให้ฮาวิเอลเลียนนะครับกับฟาบินโญแล้วก็ดีอาโกอัสคันตาล่านะครับคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางและสามกองหน้านะครับก็จะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับกับโรเบโตฟิมิโนและดาวินนูนเยฟ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนนะครับของนาธานโจนนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานวาเลนติโนลิฟลาเมนโตกับคลายวอลเกอร์ปีเตอร์แล้วก็ควรลาลิออสนะครับที่มีอาการบาดเจ็บส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นกาวินบาชูนูลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นโรเมโอลาเวียกับอาเมลราเบลคอปชาร์ตแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลิซูและโรแมงแปกโลลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านเจมส์วัตเพากับไอลี่แมตต์แลนไนท์นะครับคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางและในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะเป็นสจวตอาร์มสตรองกับอดัมอาร์มสตรองแล้วก็โมฮัมเหม็ดเอลนิซี่นะครับส่วนตำแหน่งหน้าเป้านะครับก็จะเป็นเชอดัมคอยหาจังหวะจบสกอร์ ทางด้านลิเวอร์พูลนะครับก็เพิ่งส่งชุดเด็กนะครับดวลจุดโทษเอาชนะทางด้านดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับมาในเกมคาราบาวครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้นะครับมาเล่นเกมในลีกนะครับส่งท้ายก่อนเบรกบอลโลกนะครับแล้วก็หวังคว้าสามแต้มให้ได้นะครับผลงานเกมล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเฉือนทางด้านสเปอร์ไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะครับได้กำลังใจมาอย่างเยอะนะครับส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็เพิ่งปลดโค้ชอย่างราฟฮาเซนฮุตเทิลนะครับแล้วก็แต่งตั้งนาธานโจนนะครับที่คุมทีมลูตันทาวน์มาทำหน้าที่แทนนะครับแต่มองแล้วไม่รู้นะครับว่าจะยกระดับทีมได้มากแค่ไหนนะครับแถมผลงานในลีกสองนัดหลังสุดนะครับก็แพ้มารวดอีกทั้งสถิตินอกรังนะครับแพ้มาสี่เกมนะครับจากห้านัดเกมอีกต่างหากนะครับดูแล้วเกมนี้ทางด้านลิเวอร์พูลเข้าวินแบบสบายๆสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นทางด้านลิเวอร์พูลนะครับต่อลูกครึ่งควบสองนะครับสำหรับคู่นี้ฟันธงลิเวอร์พูลชนะสามต่อศูนย์ เรามาต่อกันคู่ที่สามนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่วูฟแฮมป์ตันเจอกับทางด้านอาร์เซนอลนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาที สำหรับสนามที่ใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามโมลินิวสเตเดียมนะครับการเจอกันนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับที่สามารถเฉือนทางด้านวูฟแฮมป์ตันไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้ของทั้งสองทีมทางด้านวูฟแฮมป์ตันนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่สิบเก้าของลีกลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สิบสี่เกมนะครับชนะไปสองเสมอสี่แพ้แปดได้มาแปดเสียยี่สิบสองนะครับแต้มรวมตอนนี้อยู่ที่สิบแต้ม ส่วนทางด้านอาร์เซนอลนะครับตอนนี้เป็นทีมจ่าฝูงของลีกนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สิบสามเกมนะครับชนะไปสิบเอ็ดแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งได้มาสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็เสียสิบเอ็ดแต้มรวมตอนนี้อยู่ที่สามสิบสี่แต้ม สำหรับทางด้านผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดทางด้านวูฟแฮมป์ตันก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านลีดยูไนเต็ดนะครับไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์นะครับแล้วก็ผลงานทั้งนัดที่ผ่านมานะครับในลีกก็ชนะไปหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้สามส่วนทางด้านอาร์เซนอลนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้กับทางด้านไบรตันนะครับไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งแล้วก็ผลงานทั้งนัดที่ผ่านๆมานะครับก็ชนะไปสามนะครับแล้วก็แพ้สอง สำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านสตีฟเดวิดก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านซาซ่าคาราชิสนะครับกับราอูลคิมิเนสแล้วก็ชิกินโยและเปโดเนโตนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงเดียโก้คอตต้านะครับที่ติดทดแบนอยู่หนึ่งรายนะครับส่วนแผนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง อง สาม หนึ่ง โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นโซเซ่ชานะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสา และในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นเนลสันเซเมโดกับนาธานครอกินแล้วก็แม็กซิมิเลียนคีแมนและอูโกบูเอโนลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านลูเบนเนเวียสกับชาวมูตินโญ่นะครับคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลาง และในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะเป็นวางฮิซานกับดาเนลโปเดนและบูบาก้าตาโอเล่ส่วนตำแหน่งหน้าเป้านะครับก็จะเป็นกอนซาโลกูเอเดสนะครับคอยหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนของทางด้านมิเกลอาร์เตต้านะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านเอมิลสมิธโลแล้วก็ทาเคฮิโรโตมิยาสุที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนการจัดทัพก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นแอรอนแลมเดลนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสา แล้วในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นเบนไวกับวิลเลียมชาลิบาและกาเบรียลมากันเยสแล้วก็โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านโตมัสปาเต้นะครับกับกรานิกชาก้าคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลาง แล้วในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะเป็นบูกาโยชาก้านะครับกับมาตินโอเดนการ์ดแล้วก็กาเบรียลมาติเนสนะครับและหน้าเป้านะครับก็จะเป็นกาเบรียลเซซุสนะครับคอยหาจังหวะล่าตะข่าย ทางด้านเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันนะครับแม้เพิ่งจะคว้าชัยมาแบบหมาดๆจากรายการคาราบาวคัพนะครับแต่ว่าฟอร์มในลีกนะครับอาการหนักยังคงต้องรักษาฟอร์มกันอีกสักระยะหนึ่งนะครับหลังจากไร้ชัยชนะนะครับยาวมาถึงสี่หนท้ายในลีกและยังปาชัยนะครับไปอย่างเน้นๆถึงสามครั้ง ซึ่งสวนทางกับทางด้านทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับที่แม้ว่าจะเพิ่งพ่ายกับทางด้านไบรตันนะครับในรายการคาราบาวคัพมานะครับแต่ในลีกพวกเขานะครับก็ชนะมาถึงหกเกมนะครับจากเจ็ดเกมหลังสุดนะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับการเจอกันสองนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลที่เอาชนะมารวดเลยนะครับดังนั้นนะครับจากเรทราคาที่เปิดมาหนึ่งเม็ดนะครับคงไม่คณามือคณาเท้าแน่นอนมั่นใจไปต่อได้สบายสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับต่อที่หนึ่งลูกสำหรับคู่นี้นะครับฟันธงอยู่ต่อทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับชนะสองต่อศูนย์ ไปต่อกันคู่ที่สี่นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่นิวคาสเซิลเจอกับทางด้านเชลซีนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาที ส่วนสนามที่ใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามเซนต์เจมส์พาร์คนะครับสำหรับคู่นี้นะครับการเจอกันนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านเชลซีนะครับที่เอาชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้นะครับทางด้านนิวคาสเซิลตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่สามลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สิบสี่เกมนะครับชนะไปเจ็ดเสมอหกแพ้หนึ่งได้มายี่สิบแปดเสียสิบเอ็ดแต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบเจ็ด ส่วนทางด้านเชลซีนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สิบสามนัดชนะไปหกแล้วก็เสมอสามแพ้สี่ได้มาสิบเจ็ดแล้วก็เสียสิบหกแต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับทางด้านนิวคาสเซิลก็เพิ่งเปิดบ้านเสมอกับทางด้านคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์นะครับบอกได้เลยนะครับผลงานของทางด้านนิวคาสเซิลที่ผ่านมานะครับบอกเลยว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทางด้านเชลซีนะครับก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์นะครับแล้วก็ผลงานห้านัดที่ผ่านมานะครับเป็นการชนะไปสองแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดเลยนะครับผม สำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมนะครับทางด้านเอ็ดดี้ฮาวนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านเอมิลคราฟกับอเล็กซานเดอร์อิชักแล้วก็ไรอันเฟเชอร์แล้วก็ยังมีแม็กลิซซี่แล้วก็พอดัมเมดนะครับที่มีอาการบาดเจ็บส่วนการจัดทัพก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นนิกโป๊ปนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นคีแรนทิปเปกับฟาบีอันแชร์แล้วก็ชูเวนบ็อกมันและแดนเบิร์กลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านชอนลองสตาฟกับบูโน่กิมมาไลและโจเชฟวิลล็อกนะครับคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วในขณะที่มิดเกลอามิลอนกับคัมลันวินสันแล้วก็เจคอบเมอร์ฟี่นะครับลงทำหน้าที่เป็นสามประสานด้านหน้าคอยล่าตะข่าย ส่วนทางด้านผู้มาเยือนของทางด้านเกรแฮมพอตเตอร์นะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านเอ็นโกโลกองเต้แล้วก็เวลลี่โฟฟาน่าและเกปาอลิชาบาร่าเบนชิวาแล้วก็แคนี่ชุกวูเอเมกาแล้วคนสุดท้ายก็คือลิชเจมนะครับที่มีอาการบาดเจ็บส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นเอดูอาร์เมนดี้ลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะเป็นเซซ่าอัตปิลิกูเอตากับเทวอชาโลบาแล้วก็เทียโกชิวาและมาร์คูคูเรยาลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านลูเบนลอฟตัสซิสกับมาเตโอโควาซิสนะครับลงทำหน้าที่คอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะเป็นราฮิมสเตอร์ลิงกับคลายฮาแวกแล้วก็เมสันเมาส์นะครับและตำแหน่งหน้าเป้านะครับก็จะเป็นปีแอร์เอมิลิกโอบาเมยองนะครับลงทำหน้าที่ ทางด้านนิวคาสเซิลนะครับก็เพิ่งดวลจุดโทษนะครับเอาชนะคริสตัลพาเลซมาในเกมคาราบาวคัพนะครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้นะครับได้มาเล่นในบ้านนะครับเจอกับทางด้านเชลซี ที่เพิ่งโดนทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเขี่ยตกรอบคาราบาวคัพมาหากเทียบจากผลงานแล้วนะครับยกให้ทางด้านนิวคาสเซิลเหนือกว่าแน่ๆนะครับผลชนะนะครับไม่น่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับทางด้านเจ้าบ้านนะครับแล้วก็ฟอร์มในช่วงนี้ของทางด้านนิวคาสเซิลนะครับเด่นด้วยนั่นคือสี่นัดหลังสุดนะครับในลีกพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะรวดนะครับ แล้วก็สถิติการเฝ้ารังในลีกนะครับสามนัดหลังสุดก็ชนะมารวดเช่นกันคงยากนะครับที่ทางด้านเชลซีจะบุกมาต้านได้นะครับบวกกับฟอร์มของทางด้านเชลซีในช่วงนี้ก็ไม่ชนะในลีกมาแล้วสี่เกมรวดนะครับเกมนี้นะครับจึงมองว่าทางด้านนิวคาสเซิลในบ้านชนะแบบสบายๆสำหรับราคาบอลที่เปิดมาให้ทั้งคู่นะครับก็เป็นราคาเสมอนะครับสำหรับคู่นี้ฟันธงอยู่ต่อทางด้านนิวคาสเซิลชนะสองต่อหนึ่ง แล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายคู่ที่ห้านะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่สเปอร์เจอกับทางด้านลีดยูไนเต็ดนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาที ส่วนสนามที่จะใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามท็อปแมนฮอสเปอร์นะครับ การเจอกันนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านสเปอร์นะครับที่เอาชนะขาดไปด้วยสกอร์สี่ต่อศูนย์นะครับ ส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้นะครับทางด้านสเปอร์ตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่สี่นะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สิบสี่นัดชนะไปแปดเสมอสองแพ้สี่ได้มายี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็เสียสิบแปดแต้มรวมตอนนี้ก็อยู่ที่ยี่สิบหก ส่วนทางด้านลีดยูไนเต็ดนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่สิบสองนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สิบสามเกมนะครับชนะไปสี่เสมอสามแพ้หกได้มาสิบเก้าแล้วก็เสียยี่สิบสองนะครับแต้มรวมตอนนี้ก็อยู่ที่สิบห้าแต้ม สำหรับผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับทางด้านสเปอร์ก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านน็อตติงแฮมฟอเรสต์นะครับไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ ส่วนทางด้านลีดยูไนเต็ดนะครับก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านวูฟแฮมตันนะครับไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ สำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านอันโตนิโอคอนเต้นะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านคริสเตียนโรเมโรกับซนโฮมินนะครับที่มีอาการบาดเจ็บส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับโดยตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นอูโกโยริสนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาแล้วก็จะให้เอเมซอนรอยัตนะครับกับบีแอร์ฮอยเบิร์กแล้วก็อีฟบิชูมาและโรลิโกเบนตากูและคนสุดท้ายคือไรอันเชสยงนะครับลงทำหน้าที่คอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางส่วนทางด้านลูคัสมูล่านะครับกับแฮร์รี่เคนนะครับลงยืนเป็นคู่หน้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนของทางด้านเกรแฮมพอตเตอร์นะครับ ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านหลุยส์ซินิสเตล่า กับโจเกฮัส แล้วก็อดัมฟอร์ชอร์ และอาซีเกล และคนสุดท้ายคือจอร์ดดักลาสนะครับที่มีอาการบาดเจ็บ และในขณะที่แพทริกแบมฟอร์ดนะครับยังต้องลุ้นความฟิตอีกครั้งนะครับส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะวางอิลลองเมสลีเย่ลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นรัตมุดคริสเตเซน กับโรบินค็อก แล้วก็เลียมคูเปอร์ และปาสคาลสเตลาดลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านไทเลอร์อดัม กับมาร์คโลกาคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะเป็นแจ็คเฮลิสัน กับเบนเดนอารอนสัน และคิวเซนซิโอซัมเมอร์วิลและตำแหน่งหน้าเป้านะครับก็จะเป็นโรดริโกโมเรโนลงทำหน้าที่คอยหาจังหวะจบสกอร์ ทางด้านเจ้าบ้านอย่างสเปอร์นะครับผลงานในช่วงนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านน็อตติงแฮมฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ในเกมคาราบาวคัพนะครับทำให้พวกเขานะครับแพ้มาสี่จากห้าเกมหลังสุดนะครับและวันนี้ยังพอได้ชื่นใจได้บ้างนะครับหลังจากที่กลับมาเฝ้ารังตัวเองนะครับต้อนรับการมาเยือนของทางด้านลีดยูไนเต็ดนะครับที่เพิ่งจะโดนทางด้านวูฟแฮมตันนะครับเขี่ยตกรอบในเกมคาราบาวคัพมานะครับบอกได้เลยนะครับว่าเสียขวัญกำลังใจไปไม่น้อยนะครับนอกจากนี้นะครับสถิติการพบกันในบ้านสเปอร์นะครับสามครั้งหลังสุดนะครับทางด้านสเปอร์ก็ไม่เคยพลาดท่าแพ้กับทางด้านลีดยูไนเต็ดมาก่อนเป็นทางด้านสเปอร์นะครับที่สามารถเอาชนะไปถึงสองครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันอยู่หนึ่งนัดนะครับดังนั้นนะครับด้วยความที่ทางด้านสเปอร์นะครับได้เล่นในบ้านน่าจะเป็นฝ่ายบดขยี้เอาชนะไปได้สำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นทางด้านสเปอร์ต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับสำหรับคู่นี้ผมฟันธงทางด้านสเปอร์ชนะสองต่อหนึ่ง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลที่ผมมานำเสนอในวันนี้ห้าคู่นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับว่าผมให้คู่ไหนไปบ้างนะครับ สำหรับคู่ที่หนึ่งนะครับผมให้อยู่ต่อทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับชนะสามต่อศูนย์แล้วก็คู่ที่สองนะครับผมให้อยู่ต่อทางด้านลิเวอร์พูลนะครับชนะสามต่อศูนย์ และคู่ที่สามนะครับผมให้ต่อทางด้านอาร์เซนอลนะครับชนะสองต่อศูนย์ แล้วก็คู่ที่สี่นะครับผมวางทางด้านนิวคาสเซิลชนะสองต่อหนึ่ง แล้วก็คู่สุดท้ายคู่ที่ห้านะครับอยู่ต่อทางด้านสเปอร์นะครับชนะสองต่อหนึ่ง สำหรับใครท่านไหนนะครับที่มีแนวทางหรือความคิดที่แตกต่างจากผมไปก็สามารถมาแชร์หรือมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดยังไงก็ขอไปทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับหรือถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน Duballclub ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปนะครับว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงาน Duballclub ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม